สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะครับหนึ่งลังมีสองพิมพ์นะครับนี่เลยนะครับเป็นตัวอย่างเหรียญลงยาราชาวดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายไปเรื่อยนะครับพี่ๆทุกคนก็สามารถดูภาพไปนะครับไปตามนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาออกมาอัปเดตแล้วนะครับว่าเหรียญนะครับได้ทำการลงยาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับเหรียญก็จะตามนี้นะครับดูภาพไปเลยนะครับ สวยงามครับเหรียญรุ่นนี้นะครับพี่ๆทุกคนสามารถคอมเมนต์นะครับมาคุยกันได้นะครับในคลิปวิใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ๆทุกคนที่กดติดตามผมนะครับ นะครับผมก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมีผู้ติดตามนะครับห้าร้อยครับตอนนี้นะครับ ก็ถ้าถึง หนึ่งพัน นะครับผมก็มีกิจกรรมแจกพระยี่สิบสามองค์นะครับแต่ต้องดูด้วยนะครับว่าถ้าถึงแล้วนะครับผมจะทำยังไงนะครับว่าจะแจกเป็นเงินหรือสดหรือว่านะจะแจกเป็นพระนะครับผมขอให้มันถึง หนึ่งพัน ซับก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้เพราะว่า พระนะครับตอนนี้น้องผมก็มาขอนะครับขอไปนะครับตอนนี้นะครับก็เหลือไม่กี่องค์นะครับ นี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับถ้าใครอยากร่วมสนุกนะครับเข้าไปในหน้าแรกนะครับกดเข้าไปในในในวิดีโอนี้นะครับ กิจกรรมแจกพระยี่สิบสามเหรียญนะครับแล้วก็นะครับไปคอมเมนต์นะครับนี่เลยนะครับกดไปในคอมเมนต์นะครับแล้วก็พิมพ์นะครับเลขไหนก็ได้นะครับห้ามซ้ำนะครับห้ามซ้ำนะครับพิมพ์แค่ตัวเลขก็พอนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับสมมุติจะคอมเมนต์นะครับอย่างเช่นเราคอมเมนต์เลขสองนะครับ ก็พิมพ์แค่สองก็พอนะครับก็กดเข้าไปแล้วก็นะครับส่งหรือว่าเลขสามก็กดส่งไปอย่างนี้นะครับแต่ห้ามซ้ำนะครับเพราะว่าพอถึงเวลานะครับถ้ามันมีหมายเลขซ้ำกันเวลาจับฉลากมานะครับก็จะให้สิทธิ์คนที่นะครับเล่นเอ่อเขาคอมเมนต์ก่อนได้ไปนะครับนี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมร่วมสนุกกับผมนะครับสามารถเข้าไปพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับให้สิทธิ์ทุกคนนะครับที่กดติดตามผมนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปกิจกรรมแจกพระนะครับแล้วก็ต่อไปก็อัปเดตเหรียญเหมือนเดิมนะครับก็ยังมีอีกนะครับเหรียญที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับนี่เป็นเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับสวยงามเลยนะครับ องค์ดำจีวรทองก็สวยงามนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ทุกวันนี้นะครับผมมีความสุขมากเลยนะครับเพราะผมเปิดเปิด YouTube มาก็มีคนมาคอมเมนต์กับผมแล้วก็มีคนกดติดตามนะครับบางคนก็เข้ามาถามข้อมูลสำหรับรุ่นเหรียญรุ่นนั้นๆนะครับถ้าอันไหนนะครับผมมีข้อมูลนะครับผมก็สามารถตอบให้พี่ๆได้นะครับถ้าอันไหนไม่มีข้อมูลนะครับผมก็จะตอบว่าไม่มีครับไม่มีอย่างเช่นถ้าจะมาจองกับผมอย่างนี้ผมไม่มีพระนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมแค่ทำรายการแนะนำให้พี่ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่าผมถ้าผมมีทุกรุ่นนะครับผมก็คงไม่ได้มาทำโอกาสได้เจอพี่ๆทุกคนแบบนี้นะครับผมคงก็คงต้องยุ่งวุ่นกับการส่งพระนะครับเพราะว่า ผมทำรายการออกมาแนะนำให้พี่ทุกคนได้ดูก็คือจุดประสงค์ของผมก็คืออยากให้พี่ๆทุกคนได้รู้ว่าเหรียญรุ่นนี้จะสร้างเท่าไหร่นะครับเวลาเหรียญออกมาเราสามารถรู้ได้ก่อนแล้วนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้จะสร้างเท่าไหร่นะครับเพราะบางที่ลงไว้ในเฟซนะครับอย่างเช่นเป็นกลุ่มอย่างนี้นะครับถ้าวันหนึ่งนะครับกลุ่มโดนกลุ่มบินไปหรือว่ากลุ่มโดนบล็อกนะครับโดนลบถาวรอย่างเงี้ยมันก็หมดแล้วครับใบรายการนะครับอันนี้ผมลงไว้ในเฟซนะก็มันอยู่คงทนถาวร นะครับจนกว่า YouTube จะปิดกั้นนั่นเองนะครับก็สามารถดูได้ปกตินะครับ แล้วก็นะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆทุกคนที่กดติดตามแล้วก็กดนะครับถูกใจนะครับให้ผมนะครับผมมีกำลังใจทำคลิปนะครับทุกวันนี้นะครับผมก็พยายามหาคลิปนะครับ ว่าจะทำคลิปอะไรดีถ้าใครอยากให้ผมหานะครับประวัติการสร้างเหรียญรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมมาหามาให้นะครับถ้าผมหาได้นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่านะครับเหรียญนะครับเขาจะออกเดือนไหนนะครับถ้าผมเจอปุ๊บผมก็จะมาทำคลิปปั๊บเลยนะครับเพราะว่าผมก็อยากนะครับมาให้ความรู้กับพี่ๆทุกคนนะครับให้ความรู้ในหน้าที่นี้ก็ไม่ได้ให้ความรู้อะไรมากมายนะครับให้ความรู้สำหรับบางคนนะครับที่หาใบรายการไม่เจอนั่นเองนะครับผมก็ได้มาหาพี่ๆทุกคนนั่นเองได้ดูก่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับไม่เข้าใจรายการไหนอยากรู้อะไรก็สามารถสอบถามผมได้นะครับถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์ทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นไหนนะครับที่ออกมาเขาเปิดจองอย่างนี้นะครับถ้ามาคอมเมนต์สอบถามว่านะครับมีเปิดรุ่นไหมครับบางครั้งผมก็จะให้เฟซคนที่เขาเปิดจองไปนะครับแล้วก็ผมก็จะเช็คก่อนด้วยนะครับว่าคนนั้นมียอดจริงหรือเปล่าแล้วก็มีนะครับมีของจริงหรือเปล่าไม่หลอกลวงนะครับอันที่ผมแนะนำไปก็คือไม่หลอกลวงแน่นอนนะครับผมเช็คต้นสายได้นะครับเพราะว่าผมก็บางครั้งผู้สร้างครับบางคนผมก็พิมพ์เข้าไปถามกับพี่เขาพิมพ์เข้าไปเล่นกับเขาว่าถามว่ารุ่นนี้สร้างมีบล็อกอะไรอย่างนี้ผมก็หลายคนนะครับที่ผู้สร้างที่ผมเข้าไปพิมพ์เล่นกับเขาสอบถามเหรียญต่างๆนะครับขออนุญาตทำคลิปอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมก็มีเจตนาดีนะครับไม่ได้เอานะครับเอาเหรียญของคืนคนอื่นมาบอกว่าเป็นเหรียญของตัวเองนะครับอยู่กับผมมีของนะครับเหรียญตรงนี้เป็นของผมใครอยากได้ทักมาเลยเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับไม่มีนะครับเหรียญในของผมผมก็จะบอกว่าของผมถ้าอันไหนไม่ใช่ของผมนะครับผมก็จะบอกว่าไม่ใช่ของผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับเจริญพรสองใกล้ออกแล้วนะครับเจริญพรสองก็วันที่เก้าเดือนหน้าก็ออกมาแล้วนะครับส่วนนะครับ ผมมองว่านะครับเจริญพรหรือว่าชุดนำฤกษ์หรือว่าชุดลุ้นควรออกพร้อมกันนะครับมันออกคนละรอบแบบนี้มันไม่เป็นผลดีกับรายการลุ้นเลยนะครับสำหรับตัวผมนะครับผมมองว่า ออกมาแบบนี้คนที่ได้ผลประโยชน์ที่สุดก็เป็นคนที่เขาเปิดนำฤกษ์ไปก่อนนะครับเพราะว่านำฤกษ์นะครับยังไงใครก็ต้องเล่นนะครับเพราะว่าออกมาก่อนนะครับใครก็อยากชมเหรียญจริงก่อนนะครับเพราะต่างกันก็แค่โค้ดเท่านั้นนะครับเหรียญนะครับ ต่างกันก็แค่ต่อโค้ดว่านำฤกษ์เท่านั้นเองนะครับ ก็ต่างกันแค่ตรงนี้นะครับส่วนรายการลุ้นโชคก็ต้องรอไปก่อนนะครับ พี่ๆทุกคนก็ต้องรอไปก่อนนะครับสำหรับสายลุ้นนะครับลุ้นได้ครับผมก็สำหรับใครชอบนะครับรุ่นไหนสายไหนก็จัดเลยนะครับ ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับอยู่ที่ความชอบของเรานะครับแต่ถ้าเราจะมาปล่อยในราคาบวกก็นะครับแล้วแต่ดวงเรานะครับเพราะว่าพระแต่ละรุ่นนะครับมันการันตีแล้วนะครับได้ราคาบวกอยู่แล้วบวกมากบวกน้อยนั่นเองนะครับตอนพระออกมาบวกมากบวกน้อยนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างน้อยรุ่นหนึ่งสองร้อยห้าสิบราคาออกมาก็ต้องมีสามร้อยอยู่แล้วนะครับออกมานะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าผ่านไปอาทิตย์นึงหรือเดือนนึงราคาจะลดลงไหมหรือว่าราคาขึ้นไปอีกนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มานะครับอัปเดตแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ